สมอีหลีได้ใจคักเลย
ส้มจนหยีหน้าหยีตาเด้อ
มันสมอีหลี
จนน้ำลายแตกโอ้น้ำลายแตกนำเด้บาดบ่าวเลาะฮ้าน
มันสมอีหลีบ่ได้บ่เล่นนี่นี่
ให้ชิมจักคำนะ
อืมซิมซิม
น้ำลายแตกโอ้อิหยังขี้ขางตินี่
อืม
เป็นขาวๆแตงติ
เอากลัวเอากลัว
อืม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ คือใส่ข้าวคั่ว
สูตรไป
โอ้
สูตรไปสูตรมัน
กล้ายำแรงย้านเข็ดแข้ว
มันสมอีหลีเนาะ
มันกิน มันกินน้ำบ่ได้
แซ่บเบิ่งบักลิงมาแล้ว
อืม เอาเอา
เอาลิงอยากครับ
อืม กินส้มยามมื้อแลง
อืม
มื้อแลงบ่กินข้าวแลงติ
บ่ง่ายสิระบายดีไหม ลดหุ่นลดหุ่นลดหุ่น
สบายดี โอ้ลดหุ่นบ่จีน เอิ้นไปลำฤดูกาลหน้า ออกพรรษาติฤดูกาลหน้า
<laughs>
อืมช่วงนี้ปิดวง
บ่ทันได้ปิดแล้ว
บ่แม่น บ่ทันปิดวงนำเพิ่นดอก
มีผู้จ้างก็ไป
<laughs> ถ้ามีผู้จ้างก็ไปเพิ่นว่า
อืมไปได้หมด
ไปได้หมดบ่มีการปิดวง
งานราษฎร์งานหลวง
บ่แม่นทีมหมอลำหมู่เพิ่นพอสิได้ปิดวง
<laughs>
เออทีมงาน ลำกลอนประยุกต์ลำซิ่งนี่
แม่นมีเงินหน่อยเงินหลายคุยกันได้จ้ะราคากันนี่
งานน้อยงานใหญ่ไปได้หมด
ราคามิตรภาพ
อืมบางบางบางเที่ยก็มีงานช่วงเข้าพรรษาก็มีเด้งาน
มี
บางคนก็ เขาเจ้าก็ จัดงานเลี้ยงเล็กๆน้อยๆ เป็นบ้านหมอกบ้านใหม่ใส่เข้าพรรษาก็มี
อืม
เห็นเห็นหลายบ้านแล้วเขาเจ้าทำบุญใส่เข้าพรรษาก็มีคือกัน
งานคอมงานอิเล็กโทรนงานดนตรีสดไปได้หมด
งานอิเล็กโทนซิ่งอิเล็กโทนซิ่งแล้วก็ โฆษกซิ่งก็ไป
แม่นไปได้หมด
ลำวอกลำวงก็ไปพี่น้องแมวว่าแต่จ้าง
แนวมัก
เออ แต่ว่าคันบ่จ้างหมู่ข้อยบ่ไปเดะ <laughs> จ้างหมู่ข้อยจั่งไป ลดหุ่นลดหุ่นอยู่บ้านสวนเพิ่นคือเก่าครับพี่น้องแมว บ้านสวนหมอลำเครือวัลย์คือเก่าล่ะบรรยากาศดีดี
จ้างเขาแพงดอกราคากันเอง
มันย้อนแสงตัวนี้
อืม
หามุมกว้างกัน เสวนาจะพาละนั่งกันไปซ้ำฮอดค่ำอยู่นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วเป็นการไลฟ์สด ช่องบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องป้องปายผู้อยู่ทางบ้านรับชมทางบ้านก็ได้ ช่องน้อยๆดอก
มะม่วงกันค่ะพี่น้อง
กินมะม่วง
สีสัน
เห็นหมอลำ
ปลาแดก
เห็นหัวหน้าใหญ่เพิ่นนั่งแซ่บ้ามๆก็เลยมาสอเพิ่นดอก
แซ่บ
มาสอเพิ่นมาอัปเดตสถานการณ์ว่าเพิ่นอยู่จั่งใดบางคนก็ถาม เอ้าหมอลำเครือวัลย์เพิ่น คือบ่ค่อยได้ออกงานช่วงนี้ บ่ได้ออกงานแล้วงานห่างครับหมอลำก็หลายหลายหมอร้องแฮ่งหลายคัก สมัยซุมื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นก็ เพิ่นก็ง่ายเนาะ บางคนก็บ่ง่ายเดะบางคนก็ยากอยู่เพิ่นง่ายแบบใดติ รถแห่แล้วล่ะรถแห่มันระบาดหลายซุมื้อนี้ รถแห่ระบาดหลายแล้วก็ เอ่อผู้บริโภคก็คือ คนจ้างก็คือเจ้าภาพเนาะ เพิ่นเห็นรถแห่เพิ่นก็จ้างเพิ่นก็เอาแบบง่ายง่ายร้องเพลง ร้องเทิงรถแห่ก็แล้วจั่งซี้แหม แต่ผู้เขาเจ้า มักอีหลีเขาเจ้าก็มักตั้งเวทีพู้นแหล้วทำการแสดงยามมื้อคืนพู้นแหล้วเนาะเพิ่นมักหลายกว่ายามวันเดะ เจ้าภาพ เว้าเรื่องบ่าวเลาะฮ้านกับหมอลำเครือวัลย์มักลำยามมื้อคืนหลายกว่ายามวันเดะพี่น้อง แต่ก็ไปได้หมดล่ะทั้งยามวันยามมื้อคืนแต่เพียงแต่ว่ามักยามมื้อคืนมันหลายกว่า
ก็ได้หมด
เออเพราะว่ายามมื้อคืนนี่มันมันได้อรรถรสในการลำพร้อมเดะทั้งคนฟังทั้งหมอลำ
ลองลองเฮ็ดรถแห่ลำประยุกต์เป็นแบบใดคะ
ฮะ
ได้ไปดีบ่
รถแห่ลำประยุกต์
อืม <chuckles> เอาไปจอดลำเลยล่ะเนาะ <chuckles>
รถแห่ลำประยุกต์ก็ดีแหล้วเนาะ
เนาะดีเดะเนาะ
อืมเฮ็ดรถรถแห่ลำประยุกต์นี่ก็เฮ็ดรถแห่หกล้อน้อยแหล้ว
อืม
หกล้อช่วงสั้นก็ได้หกล้อช่วงสั้นแต่ว่าได้ลงทุนหลายน่ะโอ้เขามาทักทายผู้ใดเนาะนี่ออมสินออมสินพินพงษ์
บ่แม่นอาจารย์นั่นบ่
ออมสินพินพงษ์เอานามสกุลหัวหน้าสุริยาบ่นี่
แม่น
แม่นบ่ฮึ
อืม
ภาษาอังกฤษแม่นอ่านถูกบ่าวเลาะฮ้านอ่านถูกบ่น้อ A O M S I N นี่แหม P I N G แหม P O N G พินพงษ์พิงพิงพงษ์แม่นบ่
มาเด้อจ้ากินบักม่วงนำกันจ้ะยามมื้อแลง
ออมสินพินพงษ์ทักทายครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นถามว่าอร่อยไหมครับ
เปรี้ยวค่ะ ส้ม ส้มหลายแซ่บหลายจ้ะแซ่บ
ทั้งอร่อยทั้งแซ่บว่าซั่น
แซ่บ
อยู่จังหวัดใดน้อครับผู้ทักมาออมสินพินพงษ์นี่แม่นบ่พิงพงษ์บ่ฮึจักอ่านผิดกันอ่านผิดก็ขออภัยหลายเด้อพี่น้องแมวอยู่จังหวัดใดล่ะครับอร่อยไหมครับแสดงว่าเราเป็นคนไทยนี่
<chuckles> อืม
แซ่บบ่โอ้เราว่า
อร่อยค่ะ
เราถามว่าแซ่บบ่อยู่นี่เด้
อืม แซ่บค่ะแซ่บ
หัวหน้าใหญ่เพิ่นคือใส่เสื้อ เอ เอ แท้นี่ว่า
<chuckles>
อ้าวเพิ่นก็เป็นตัวแทนขายประกันเนาะแต่ก่อนก็ได้
เคยเคยจ้ะ เคย
เป็นตัวแทนขายประกันมาสิบกว่าปีพู้นเดะพี่น้อง <laughs> เออตอนนี้ก็หยุดไว้ครับหยุดไว้หัวหน้าเพิ่นดูแลทักทายกันภาคค่ำยามเย็นจักหน่อยหัวหน้าใหญ่เลาก็สิแล่นออกกำลังกายกับลูกชายชายเลาแล้ว
<chuckles> ลูกไส้น้องจิ้งหลิง
บ่แม่นลูกชายคนเดะ <laughs> ลูกชายนี่เป็นหมาน้อย <laughs> อ่าที่เข้าใจว่าเอ้าหมอลำน้อยเพิ่นมีลูกแล้วติฮึ
<laughs> อ๋อแมวจ้ะ
เพิ่นบ่ทันมีเพิ่นมีแต่หมาน้อยเป็นลูกเพิ่น
<chuckles>
นี่ก็แมวเต็มเรือนอยู่นี่บ่
แมวได้ทำคลอดไปแล้ว
บัดนี้แมวบ่มีแล้วเซาเลี้ยงบ้านสวนคือเก่าครับพี่น้องแมวครับ
บ้านสวนจ้ะบรรยากาศ
บรรยากาศดีดี
ดีดี ร่มเล่มร่มตลอดเลยเนาะ
อันนี้เถียงนาเด้อนี่เด้อ
ร่มตลอดเลยจ้ะร่มเย็นดีตลอด
เห็นสิว่าบ้านหมอลำเครือวัลย์คือหลังเป็นจั่งซี้น้อคือจั่ง
อยู่ได้หมดค่ะไม่เป็นไร
นี่แท้คือจั่งกุฏิวัดร้างแท้นี่ว่า
อยู่ได้หมด
อันนี้ อันนี้เถียงนาเพิ่นอ่าเถียงนาเพิ่นเฮ็ดไว้บ้านสวนเพิ่นครับ
<chuckles>
มาเยี่ยมมายามกันได้เด้อพี่น้องแมวเราก็ได้ทักทายกันได้ไปพู้นกินข้าวมาพี้กินเหล้าไปพู้นกินข้าวมาพี้ดมกาวติฮ้วยบ่ท่าเนาะแนว
อยู่ได้หมดแหละครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
หน้าบ้านหัวหน้าใหญ่เพิ่นครับบ้านสวนบรรยากาศอ่าติดพระธาตุขามแก่นห่างพระธาตุขามแก่นประมาณก็บ่ติดดอกห่างพระธาตุขามแก่นสองกิโลครับประมาณนี้ล่ะสองกิโล
น้อยๆก็อยู่ได้
นี่บรรยากาศเพิ่นมาถ่ายทำคลิปก็มาถ่ายอยู่เถียงนาเถียงนี่ล่ะ <laughs> เออ
เดี๋ยวกันงูเขียวมาเล่นนำเดี๋ยวก็หอกเดี๋ยวก็
เออ คลิปก่อนมาพ้องูเขียวก็อยู่นี่ล่ะ
<coughs>
ไอ้โดดบ่าวเลาะฮ้านไอ้โดดตีลังกาลงเถียงนาอยู่เหยียบมันเอาหัวลงเนาะ
เดี๋ยวก็นกเอี้ยงเดี๋ยวก็แล่นติมาเล่นนำ
เออมันเป็นหม้องนี้มันเป็นเขตอภัยทานก็ว่าได้เดะถ้าแม่นถ้าแม่นวัดก็แม่นเขตอภัยทาน
<chuckles> เขาได้มาดูเนาะ
เพราะว่าหม้องนี้บ่ฆ่าสัตว์นะครับบ่ฆ่าสัตว์มาสิบยี่สิบปี
เห็นบ่ ขี้เกียจจับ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 
ตั้งแต่มาตั้งบ้าน ตั้งแต่มาตั้งบ้านปีใดปีห้าศูนย์บ่
ปีห้าศูนย์
มาตั้งบ้านสวนอยู่นี่ปีห้าศูนย์บ่เคยฆ่าสัตว์จักเที่ยครับพี่น้อง หลังจากหั้นมาก็ก็มีมีแหน่อยู่ช่วงไอ้เอาว่าบ่ฆ่าก็ก็วานให้เขาเจ้าฆ่าปลาให้อยู่ หว่างทำบุญบ้านเนาะแม่นบ่ เออเพิ่นฆ่าปลาฆ่าปลาเข็งปลาเอ้อปลานิลปลาหยังให้อยู่โดนโดนเที่ยครับ แต่ว่าฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่างัวฆ่าควายนี่
บ่มี
บ่บ่มีก็มีมีมีช่วงหนึ่งก็ก็ก็ตอนใหม่ใหม่เออหว่างมาอยู่ใหม่ใหม่มีอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าก็อโหสิกรรมให้กันแล้วล่ะเราไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วล่ะป่านนี้ก็ได้ หลังจากหั้นมาก็บ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจักเที่ยบ้านบ้านบ้านสวน นกหนูปูปีกก็เลยมาหาหลาย
<chuckles>
ว่าหั้นก็กระรอกกระรอกมาเล่นนำอยู่หั้นกระรอกหางงามงามกระรอกกระรอกด่อนเด้พี่น้อง นี่กระรอกด่อนนี่ครับอยู่ต้นมันมาต้นอ่าต้นดู่ต้นหน้าเรานี่กับต้นบักค้อนี่มาหากินหมากไม้หมากไหลอ่าบรรยากาศบ้านสวนหัวหน้าใหญ่หมอลำเครือวัลย์จันทร์กระจ่างอ่าสวนสัตว์เพิ่นหลายตั่ว <laughs> บ้านนี้สวนสัตว์หลายตั่ว
เดี๋ยวช่วงเข้าพรรษาก็สิซ้อม
นานาสัตว์
ซ้อมฟ้อนซ้อมรำเฮ็ดเวทีหน่อยซ้อม
เข้าพรรษาเนาะ
ว่าสิเฮ็ดแต่โดนแล้วทันได้เฮ็ดบัดนี้สิเฮ็ดปีนี้ล่ะ
วิธีซ้อม
แม่นซ้อมเล่น
ซ้อมฟ้อนแหน่ก็ลงคลิปแหน่ให้
ซ้อมรำเป็นกลอนเป็นกลอนใส่ในนี่ในช่องไว้นี่ล่ะ
อืม เฮ็ดเป็นคลิปแหน่เฮ็ด
อืม
ไว้ถ้าไลฟ์สดนำแหน่จั่งซี้ล่ะ
เป็นกลอน
เอาได้ซ้อมให้
ถ้ามี
พี่น้องป้องปายรับชม
ทีมงานหยังมาร่วมมาเล่นนำก็มาได้
เข้าพรรษาเด้อพี่น้องเด้อถ้าอยากมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวบ้านนอกคอกนาบ้านหมอลำเครือวัลย์บ้านสวนเพิ่นก็แวะมาได้ครับมากินข้าวกินปลานำกันได้หรือว่าสิมาซ้อมม่วนม่วนนำกัน
อืม
ว่าสิเฮ็ดไว้อยู่เถียงนาน้อยล่ะเฮ็ดถัดๆกันไปจักหน่อยก็ได้หม้องซ้อมว่าพื้นที่มันกว้างอยู่
แม่น
พื้นที่กว้างเฮ็ดไว้มุมใดก็ได้เฮ็ดแบบย้อนยุคไหมพี่น้องเฮ็ดแบบย้อนยุคพอได้
<chuckles>
ให้น้องนางหางเครื่องหรือหมอร้องหมอลำหมอแคนเพิ่นมาเล่นนำพอได้ลงคลิปลงหยังให้เบิ่งกันนะครับว่ากินหมดอีหลีติ
หมดแล้วเนาะอยากเนาะ
อันนี้บ่แล่นเข้าห้องน้ำไวแท้ติ
<chuckles>
ขี้แตกเด้อกินหลาย
บ่ย้าน
ระบายมันเป็นยาระบาย
มีตัว บ่แม่นมาติ
อ้อโมหัวม่วน
มันมาแล้วเดะน่ะเสียงมันโดดมา
ฮะ กระรอกติ
เออมันโดดมามันน่ะ
เอามาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วนั่นน่ะอยู่กองยมน่ะ
อุ๊ยๆๆอีหลีล่ะ
มาฮอดเวลามันมาแล้ว
อืมกระรอกมาแล้วพี่น้องแมวถึงเวลามาเลยแหมน้องกระรอกกระรอกด่อนส่ำเดะนี่น่ะ โอ้ อุ๊ยแม่นอีหลีนั่นๆๆๆอยู่ต้นมะขามเนี่ย
มากินมะยมกันลูก
นี่ๆๆต้นมะขามนี่ๆแกล้งหางไวๆๆเนี่ย
มะม่วงกันพ่อ
กิ๊บๆๆๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วพู้น อือโดดไปงานนั้นงานนี้มึงดูอยู่ต้นมะขามโอ๊ยบ้านเพิ่นมีแต่สรรพสัตว์ <laughs> สวนสัตว์ก็ว่าได้เดี๋ยวก็กระรอกเดี๋ยวก็กระแตเดี๋ยวก็
แล่น
แรน
แล้วก็งู
เออเดี๋ยวก็งูเขียวเดี๋ยวก็
เต่ากับแม่เนาะ
สารพัดงูอะครับบางเที่ยมีฮอดงูเห่าเดะพี่น้อง
เต่าขนาดขนาดอยู่ทั้งโขกเต่ามาหอด
เต่าก็มานะครับปีก่อนนั่นเต่ามาในอ่าง
แปลก
เต่ามาหาอ่างปู่พญานาคนี่ครับ เนี่ยมาอ่างปู่นาคราช นี่ เต่ามาแต่งึดบ่ครับพี่น้องแมว ระยะทางจาก หนทางใหญ่มามาบ้านหมอลำเครือวัลย์นี่บ้านสวนเพิ่นนี่ระยะระยะทางร้อยกว่าเมตรเต่าย่างมาได้จั่งใด หม้องนี้บ่มีน้ำเดะครับนี่บ่มีสระน้ำเดะแถวนี้ มีแต่ป่าอย่างเดียวแต่ว่าเต่าเป็นเต่าเพ็กนะครับย่างมา ก็เลยมาหยิบมาวางไว้นี่เอา มาวางไว้ในอ่างนี่ อ่างปู่นาคราช มื้อรุ่นมาหายซ้ำ บ่เห็น นี่ครับแปลกอยู่เดะ เต่ามาหา ก็เลยว่าฮ้วย มันมีทุกสารสัตว์มาอยู่นำหลายดีตั่วแสดงว่า เป็นหม้องซุ่มเย็นเป็นหม้องเมตตาเนาะ สัตว์ก็เลยมาลึงมาแก่นเขาก็สิคิดว่าเป็นหม้องนี้มันซุ่มเย็นนะ บ่ได้ไปเบียดเบียนเขา เขาเลยมาอยู่นำจั่งซี้นะ เดี๋ยวก็กระรอกเดี๋ยวก็ กระแตเดี๋ยวก็ นกสารพัดนกโลดมา ก็เลยว่าเป็นบ้านสวนบ้าน นี่เขตอภัยทานก็แม่นวัดนี่แม่นเขตอภัยทาน โอ้แดดร้อนแรงพี่น้องเอาแล้วเด้อบัดนี้
แดดมาแล้ว
แดดมาแล้วแดดไล่แดดไล่
แดดยามมื้อแลงมื้อเช้าฝนรินยามมื้อแลงมันแดดตัวนี้
เออ เอาละครับทักทายกันส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วครับคุณ
จ้าขอบคุณที่หลายจ้าที่เข้ามารับชมค่ะ
เอ่อคุณออมสิน ออมสินบ่ชื่อเลาออมสินเลานี่ ออมสินพิงพงษ์บ่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านค่ะ
พินพงษ์มั้งนี่ ครับครับ โอเคครับขอหยุดการไลฟ์สดไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แดดไล่หัวหน้าใหญ่เพิ่นแล้ว
ขออนุญาตกินต่อ
ให้เพิ่นสิกินต่อหั้นล่ะจนว่าขี้แตกพู้นล่ะมันลดหุ่นเนาะ
<chuckles>